เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนราธิวาส ได้กระทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดนและสวนสนาม เนื่องในวันกองอาสารักษาดินแดน ณ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส
ข้าพเจ้าขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยอมตาย
จักยอมตาย
เพื่อรักษาดินแดนแผ่นดินไทยไว้
เพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
จักอยู่ในศีลของศาสนา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักรักษาความลับของทางราชการ
รักษาความทางราชการ
และเกียรติยศของกองอาสารักษาดินแดน
และเกียรติยศของกองอาสารักษาดินแดน
ด้วยชีวิต
ด้วยชีวิต
ไม่ท้อถอย คอย